เดี๋ยวนิมนต์ท่านเล่าสิ่งเหล่านี้นะ แล้วเราก็จะช่วยกำจัดขยะ แล้วก็เอาขยะมาทำประโยชน์ ต่างๆได้สารพัดอย่าง เอามาทำปุ๋ยทำโอ้สารพัดเลยนะที่ท่านทำเนี่ยสารพัดเลย น่าทึ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะแล้วก็ปัญหาเรื่องขยะจะไม่มีเลยถ้าฟังจากท่านเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องขยะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเรากำลังรณรงค์เรื่องขยะ และต่อไปขยะ ก็ไอ้ที่เผาต่อไปอาจจะไม่ต้องเผาเลยนะเศษพลาสติกนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ต้องเผาท่านมีวิธี ว่าทำยังไงไม่ต้องซักไม่ต้องล้างนะแต่เอามาแฝนแบบไหนแบบไหนเนี่ยท่านมีวิธีนะ ก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ ได้เลยนะครับนิมนต์ครับ
อันโตจตาปิจตาชตายาชดิตาชตา ตังตังโกตมาปุจฉามิโกอิมังวิจตเยชตัง สีเลปฏิทายานโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะบาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิจตเยชตัง คาถาที่สวดจบไปเมื่อคืนเมื่อกี้นี้ เป็นคาถาที่มาจากคัมภีร์มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส ค่ำคืนหนึ่ง มีเทวดามาทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลกของเราเนี่ย ท่วมทับไปด้วยขยะภายนอกท่วมทับไปด้วยขยะภายใน